ช่วงสุดท้ายรายการแล้
นี่เรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเหรอ
ว
ครับผม
เราจะจากกันไปแล้ว
ครับ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะ
ครับผม
น้องฟลุ๊กนี่
เปลี่ยนชื่ออีกแล้วเหรอ
เรามี
ครับ
เล็กๆน้อยๆช่วงนี้
เล็กๆน้อยๆฮะเล็ก
หลับตาปิดตาปุ๊บก่อนปิดตาปุ๊บก่อนพี่โยมปิดตาปุ๊บดิ ปิดเอามือปิดข้าง
หลับตาครับหลับตา
หลับตาหลับอยู่แล้ว
พี่ไม่เอาร้องเพลงเลย
อย่าลืมนะ
อ่ะโอเค
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
Happy birthday ครับ
ขอบคุณมากครับ เย้ขอบคุณครับ อันนี้คือไม่รู้มาก่อนเลยนะฮะเนี่ยว่าจะมีเซอร์ไพรส์วันเกิด เป็นแบบว่าล่วงหน้าขอบคุณมากครับ
แล้วจริงๆถึงวันเกิดพี่ฟลุ๊กแล้วเหรอ
แค่ใจเราคิดว่าถึงแล้วมันก็ถึงแล้ว
โอ้โห
อ่ะ
ขอบคุณมาก
อวยพรวันเกิดก่อน
ครับผม วันนี้ก็
เมื่อสีเนื้อปอนก่อน
เอาสิ่งที่ปอน
พี่โอมนะครับก็ถือโอกาสในการอวยพรน้องฟลุ๊กล่วงหน้าเลยนะครับผม แล้วนี่เราไม่ใช่สิงโตป่ะครับ
ชิ่งเรื่องของเรื่องคือชิ่งอยาก Happy Birthday เป็นคนแรก
อยากให้ birthday มาเฮ้ยเราอย่าไปพูดอย่างนั้นสิโธ่
อ๋อ
ก็อยากให้ birthday เป็นคนแรกก็คือก็อยากขอให้น้องฟลุ๊กมีความสุขมากๆนะครับ ตอนนี้ก็อายุประมาณ 34 ปีแล้วนะครับผม
อยาก ไม่ถึงฮะ
ไม่ถึงนะฮะ
ครับ
24 ปีแล้วนะครับผมอีกไม่กี่วันก็ขอให้เป็นเด็กดี
ครับผม ครับ
เจริญเจริญทำอะไรก็ก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆคิดสิ่งใดสมปรารถนาสาธุเพียงเพียง
สาธุ
ทำไมต้องเวลาอวยพรทำไมต้องมอง
ครับ ครับผม
เวลาอวยพรทำไมต้องมองตากัน
ไม่ก็มองด้วยความบอกเนี่ยความจริงใจครับผม
สมมุติว่าไม่อวยพรด้วยคำพูดแต่อยากให้ส่งคำอวยพรทางแววตา
โอ้ส่งอวยพร
ให้เวลา30 วินาทีอวยพรทางสายตา
ไม่มีคำพูดนะ
ไม่มีคำพูดนะ
ไม่มีคำพูดพร้อมมองตาแล้วอวยพรด้วยสายตาเท่านั้น
ไปหนึ่งสองสาม ปุ๊กไม่ค่อยได้ยินเลยปุ๊กไม่ค่อยได้ยินเลยต้องอวยพรใกล้ๆอีกนิดนึง ปุ๊กไม่ค่อยได้ยินเลย
มันไปไม่ถึง
ป้าตาย
โอเค
ขอบคุณครับ
อ้าวจบแล้วครับ
จบแล้วฮะ
ขอบคุณนะ
โอ้โห ก็อวยพรเนี่ยเรามองตาเขาแล้วอวยพรเขาในใจ
ครับผม
เราต้องขอบคุณ
ก็ ขอบคุณพี่โอมนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทางช่อง8มากๆนะที่ให้โอกาสแล้วก็ยังมีเค้กเซอร์ไพรส์มา
ครับ ครับ
Happy Birthday ล่วงหน้าด้วยขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องฟลุ้คนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มีของขวัญให้ฟลุกด้วยเก็บเค้กกับพี่
ขอบคุณครับผม
ของขวัญให้ฟลุกด้วยเพราะว่าวันนี้มาถึงนี่ทีเราเจ้าบ้านเราก็มีของขวัญมูลค่า 1,990 มอบให้
อ
ครับผม
มอบเลยืค่ะ
ม โอ้ขอบคุณครับ
ที่พี่โอมใช้อยู่
ครับผม
แฟนๆใครอยากได้ก็
นี่ฮะ มอบให้น้องฟลุ้คเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
3 ขวด
โอ้
มาจิก
ครับผม
อาบาโลนโกเซรั่มครับผม
ครับผมใครอยากได้เหมือนฟลุกก็
รับไปเลย สั่งได้เลยครับ RS Mall นะครับผม
ครับผม
1,990 บาทอันนั้นแต่วันนี้พี่โอมให้น้องฟลุ้คไปเลย
ครับ
อันนี้ซื้อให้ไปเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม
แถมนี่ด้วยนะ
แถมด้วยฮะรุ่นโอ้แถมมาก
พี่โน้ตครับพี่โน้ตพี่โน้ต
<laughs>
เก็บของหน่อยครับ
รถแรกแจกแถมขอบคุณมากครับ
ไม่เออเนี่ยอันนี้ให้ครับอันนี้ซื้อให้ครับผม
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
เด็กแต่วันเกิด
ครับ
เดี๋ยว
ว่ากันอีกทีหนึ่งใช่โอเค
ว่ากัน แต่วันเนี้ยวันเกิดถือวันเกิด
ครับ
เกิดอยากจะเกิดแล้วนะครับผม
อันนี้คือดาบอะครับอยากจะเกิด
ไม่ใช่บอกเรา
อ๋อ โอเคครับ
เกิดวันนี้คือเหมือนวันเกิด
ครับผม
ให้ประเด็นไปเลยวันนี้ขอบคุณน้องฟลุ้คครับขอบคุณน้องฟลุ้คที่
ขอบคุณมากครับ คุณพี่โอเหมือนกันนะครับ
พบเดิม
โอเค
ได้ครับขออนุญาตนะ
บ๊ายบายร่ำลา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับอะไรนะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
อ่าครับผม
โอ้โห
자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순.